ที่นี่วิไลฟาร์มจังหวัดมหาสารคามค่ะ วันนี้เรามาดูความเป็นมาตรฐานของวิไลฟาร์มนะคะ ที่นี่เลี้ยงทั้งวัวและควายค่ะ และที่นี่ก็ยังเป็นศูนย์รีดน้ำเชื้อมาตรฐานของกรมปศุสัตว์ด้วยนะคะ ด้วยความเป็นมาตรฐานของวิไลฟาร์มเนี่ยทำให้เกษตรกรลดความเสี่ยงในการผสมพันธุ์น้ำเชื้อ ไปได้มากเลยค่ะ เรื่องราวของวิไลฟาร์มวันนี้จะเป็นอย่างไรไปรับชมกันค่ะ ที่วิไลฟาร์มมี ควายเด็ดๆอยู่ 3 ตัวนะคะ ไล่เรียงเลยค่ะ ตัวแรกเจ้าทองสุขนะคะ เจ้าทองสุขเป็นพ่อพันธุ์ไซส์ยักษ์ใหญ่ มีความสูงเกิน 174 เซนแน่นอนเลยค่ะ แล้วก็ ตัวใหญ่มโหฬารอลังการมากสวยด้วยนะคะ ตัวที่ 2 ค่ะ คือเจ้าทองพญานะคะ ทองพญาเนี่ยเป็นลูกของเจ้าทองสุขตัวนี้ก็เป็นอนาคตพ่อพันธุ์ชื่อดังอีกแน่นอนเลยค่ะ มาทรงดี ดี กว่าพ่อตอนที่พ่ออายุเท่ากับทองพญานะคะ ส่วนตัวที่ 3 ก็คือเจ้าพงเพชร ชื่อนี้คงไม่มีใครไม่รู้จักนะคะ พงเพชรนี่ดังไปทั่วทั้งประเทศ พงเพชรก็อยู่ที่วิไลฟาร์มค่ะ เรื่องราวของพ่อพันธุ์ทั้ง 3 ตัวนี้นะคะ จะเป็นอย่างไร เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ
เปิดประวัติเจ้าทองสุขนะคะ ทองสุขเดิมมีชื่อว่าเจ้าไข่นุ้ยค่ะ ได้รับตำแหน่งแกรนด์แชมเปี้ยนงานกระบือแห่งชาติเชียวนะคะ ทองสุขเกิดที่คอกของนายหัวเชษจังหวัดกระบี่ค่ะ ทองสุขเป็นลูกของเจ้าโชคกระบี่นะคะ เจ้าโชคกระบี่ของนายหัวเชษอยู่ที่จังหวัดกระบี่ โชคกระบี่คือลูกของโชคชลบุรีกับแม่บุญรวยค่ะ แม่บุญรวยนี่เป็นแม่ของเบิ้มพันล้านนะคะ แล้วแม่บุญรวยเนี่ยก็ยังเป็นสายของเจ้าหมูยักษ์หรือเจ้าหมูกำนันโป๊ดด้วยค่ะ ส่วนแม่ของเจ้าทองสุขก็คือแม่เพนนะคะ เป็นแม่เดียวกันกับทองใบค่ะ
พ่อจ๊ะตัวนี้คือพ่อพันธุ์ตัวนี้ชื่อว่า
เจ้าทองสุข
เจ้าทองสุข ตัวนี้เรานำเข้ามาตั้งแต่เมื่อไหร่นะจ๊ะพ่อ
ประมาณได้ประมาณ14-15 เดือนนะ15 เดือน
15 เดือนแล้วก็นำเข้ามาแล้วเนาะ
ประมาณ 15 เดือน ครับ ซื้อมาจาก
ซื้อมาจากไหนจ๊ะเสี่ยโอชายันฟาร์มจ้ะ
เสี่ยว ใช่ครับ
พ่อเห็นอะไรในตัวเจ้าทองสุขจ๊ะถึงตัดสินใจเลือกควายตัวนี้เข้ามาเป็นพ่อพันธุ์
เห็นตอนไปได้แกรนด์แชมป์อยู่สกลนคร
จ้ะ
ก็เลยชอบพูดกับลูกชายว่า ทำไมจะได้ควายตัวนี้ไหมเนาะเห็นมันสวยดี ติดใจเขา เห็นร่างกายมันผิวพรรณมันดีแล้วก็สูง
จ้ะ อ๋อเห็นในสนามพ่อถูกใจเลยเหรอ
ถ้าเขาบอกว่า ถูกใจก็คุยกับลูกชายว่า ถ้าคนไหนได้ควายตัวสวยๆนี่มีบุญวาสนาได้ครอง ก็เลยคุยกับเจ้าของก็ดูเผื่อมันได้แต่ไม่คิดว่าจะได้หรอก ไปคุยลูกชายก็คุย ไม่รู้ยังไงเขาก็เลยให้
จ้ะ ค่าตัวตอนนำเข้ามา
ตอนนั้น 6.5 ล้าน
6.5 ล้าน
ครับ
โอ้มาถึงตอนนี้เจ้าทองสุขอายุเท่าไหร่แล้วจ๊ะพ่อ
4 ปี 2 เดือนเนี่ยนะอยู่
4 ปี 2 เดือนหล่อมาก ยังไม่เต็มที่ด้วยนะโตได้อีกเนาะ
เขาบอกว่าควายเนี่ยเต็มที่นี่ก็5 ปีแหละ
โอ้โห
มันจะเต็มที่ของมันนะนี่ก็ยังไม่เต็มหรอกที่4 ปี 2 เดือนเนี่ย
หล่อมากจ้ะพ่อ ลักษณะเด่นของเจ้าทองสุข พ่อลองบอกให้คุณผู้ชมฟังหน่อยจ้ะว่า
มันได้ความสูง
จ้ะ
ได้ความหล่อในตัวของมันแต่คนอื่นจะชอบไม่ชอบ ไม่รู้นะ รู้แต่ว่าเจ้าของคนซื้อนี่ชอบ เห็นมันไงมันถูกชะตา
หล่อมากเลยพ่อตัวจริงหล่อมากสูงใหญ่กล้ามเนื้อดีเนาะพ่อเนาะ
หล่อมาก ถ้าคนชอบก็ว่าดีแหละคนไม่ชอบก็ไม่รู้ว่าเขาชอบหรือเปล่าก็ว่าดีหรือเปล่าไม่รู้
จ้ะ แล้วตอนนี้ทองสุขนี่สามารถน้ำเชื้อสามารถให้ผสมพันธุ์อะไรได้แล้วไหมจ๊ะ
มันก็ออกลูกมาเยอะเลยลูกตัวแรกอะไอ้ทองพญาก็ได้
ได้
ปีหนึ่งเต็มๆแล้วตอนนั้นผสมจริง
จ้ะ จ้ะ
ไม่ผสมเทียม ตอนอยู่กับเสี่ยวอู
เดี๋ยว เราได้ดู เจ้าทองพญากันชัดๆนั่นก็เป็นลูกของพ่อเจ้าทองสุขนี่แหละ
ใช่ครับ
แล้วแม่เขาแล้วจ๊ะ
แม่ตัวไหน
แม่ของทองพญานะ
ไม่มั่นใจ
ไม่มั่นใจ
ผม ต้องลูกชาย
จ้ะ อ่ะไม่เป็นไรแต่ออกมาดีมาก
มันก็พอดูได้เนี่ยนะ
โอ้โหพอดูได้หรอกดูดีมากความสูงตอนนี้ของเจ้าทองสุขนี่สูงเท่าไหร่แล้วจ๊ะพ่อ
176
176เดี๋ยวหนูสูง168หนูไปยืน โอ้ ไม่เห็นแล้วบังมิดเลย
มันแดดมันก็จะหงุดหงิดหน่อย
จ้ะอยู่กลางแดดร้อนหน่อย
มันหน่อยมันปกติมันก็เข้าร่มแล้ว
โหสูงมาก นี่นะคะเชียง168แล้วก็ ควายเจ้าทองสุขนี่คือ บังมิดเลยเมื่อกี้ไปยืนข้างหลังให้ดูแล้วนะคะว่าสูงจริงๆนะคะเพราะว่าเชียงนี่168แล้วก็เจ้าทองสุขพ่อบอกว่า176
ใช่ครับ 176
เนาะ 176จากนี้ถ้ายืนข้างหน้าก็น่าจะเห็นชัดแล้วก็นี่ตัว ยังไปได้อีกคืบหนึ่งอะข้างหลังอะ นี่ จากแข้งหน้า มาแล้วก็ยังเหลืออีก เจ้าทองพญานี่เป็น
เป็นลูกของทองสุขตัวแรกนะครับ
ลูกตัวแรกของทองสุขนะคะตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วนะคะทองพญา
หนึ่งปีพอดี
ปีหนึ่งพอดี
ปีหนึ่งพอดี
โอ้โห
สูงก็ประมาณ135เนี่ย
ประมาณ135นะพ่อตัวนี้ได้อะไรมาจากทองสุขบ้าง
แต่ได้ ความหล่อความอะไรมันก็อยู่ตรงขาอะไรมันก็เหมือนกับพ่อแต่คิดว่าจะใหญ่กว่าพ่อนะขาตอน ในมันขามันก็จะใหญ่อยู่
ใช่ขาใหญ่จ้ะ
ขาใหญ่มันก็ยัง
ขาใหญ่ ทรงตัวเป็นไงพ่อ ตัวนี้ถือ
ทรงตัวมันก็เหมือนพ่อแหละ
เหมือนพ่อ
ถ้าคนชอบพ่อก็จะว่าเหมือนพ่อแหละแต่ไม่รู้ว่ามันคนจะชอบไหม
ถ้าคนชอบพ่อก็ต้องชอบเจ้าทองพญานี่หนูตามมาตั้งแต่ตอนเด็กเลยนะเนี่ย
ครับ คิดว่าคนก็มาถามซื้ออยู่แต่ว่าก็ไม่อยากขายมันหรอก เอาไปดูกับพ่อมัน
โอ้ มันหล่อนะ
ไม่รู้ละใจมันก็ชอบของมัน คนชอบควาย
พ่อก็ยังชอบอยู่
คนชอบควายถึงได้ซื้อมัน
คนชอบควายถึงได้ซื้อมา เขามาขอซื้อก็ไม่ยอมขายเขาอีก
ก็ไม่อยากจะขายมันหรอกไม่รู้แต่ถ้าขายก็ลูกชายละขาย ลูกชายเขาก็ไม่รู้ของเขาหรอก
ค่ะ โอ้โห หล่อมากทองพญานะคะยืนคู่กับพ่อ พ่อกับลูกและลูก พ่อก็บอกว่าน่าจะไปเกินพ่อมันอะ
เขาก็เปิดกับพ่ออยู่เลย
เขาว่าเปิดกับพ่ออีก
ขาเนี่ยมันก็จะใหญ่กว่า
ใช่ขาใหญ่กว่า ดูทรงม้าใหญ่กว่าแน่นอนเลย
ตอนเล็กๆพ่อมันลูกชายหมอพงบอกว่ามันขาใหญ่กว่าพ่อตอนเล็ก
โอ้โหแล้วก็ติดพ่อด้วยนะเนี่ย
ครับ
ไปไหนมาไหนก็จะติดอยู่แต่กับพ่ออ่ะ
มันก็เดินแต่เล็กๆนะเอามาแต่เล็กๆนะ
ค่ะ
แม่มาด้วยนะตอนซื้อมาแม่เขากลับแล้ว
ค่ะ แม่กลับไปแล้ว
ครับ
เนี่ย ยืนติดอยู่กับพ่อนะคะนี่เจ้าทองพญา สำหรับตัวนี้นะคะที่เห็นอยู่ก็เป็นอีกหนึ่งพ่อพันธุ์ดังนะคะ ที่เป็นที่รู้จักกันทั่วทั้งประเทศค่ะ ตัวพ่อนี้ตัวนี้คือ เจ้า
พงเพชร เจ้าพงเพชร
พงเพชร จ้ะ เจ้าพงเพชรนี่มีที่มาที่ไปยังไงเจ้าพ่อ
เป็นลูกของ เงินอุทัย
ค่ะ
แม่ไม้ทอง
แม่ไหมทอง
ขอซื้อจากเสี่ยเบิร์ดสอมิสุวรรณ
จ้ะ
เขาก็ไม่อยากขายแต่ขอเขา
ขอเขาอันนี้พ่ออยากได้อีกแล้วใช่ไหมเนี่ย
อยากได้ก็ขอเขา
<laughs>
เขาขอไป หลายครั้งเขาก็เลยยอมให้
จ้ะ
ถ้าชอบจริงๆนะคนขอกันมันก็ต้องได้ ซื้อมาแต่เล็กๆมัน
ซื้อมาเท่าไหร่จ้ะพ่อตัวนี้
ให้ละ 2.4 ล้าน
2.4 ล้าน
เดี๋ยวนี้
พงเพชรนี่ พ่อไปเห็นอะไรอีกทำไมพ่อถึงชอบ
โอ้ แม่มัน ใหญ่ใหญ่ ประมาณตันสามแม่
แม่ใหญ่มาก
มันใหญ่มาก ก็ขอซื้อเข้ามาตอนนั้นมันก็ยังเล็กๆอยู่
แล้วก็ จ้ะ แล้วก็มาโตที่นี่
เดี๋ยวนี้ใหญ่แล้วโตแล้วเดี๋ยวสูง162เนี่ยประมาณ162เนี่ย
พงเพชรอายุเท่าไหร่แล้วจ๊ะตอนนี้
3 ปี
3 ปี
3 ปีเต็มเนี่ย
แข้งขาใหญ่มาก
เป็นอุทัยร้อยนะ
อุทัยร้อยใช่ไหมจ๊ะ
ไม่อีสานไม่มีเลย
ไม่มีอีสานเลยเนาะ
ไม่มี
โอ้โห เนื้อตัวเขาเป็นยังไงบ้างจ๊ะพ่อ
มันเป็นความเล็กหนาแม่มันใหญ่แม่ขนาดตันกว่าเนี่ย
จ้ะ ได้แม่มา
ได้แม่มาพ่อเป็นเงินอุทัย
พ่อเงินก็สายควายหล่อนะ
เห็นแข้งขาอะไรมันใหญ่มันก็ เลี้ยงไม่ดูถูกใจก็เลี้ยงไม่ขอเข้ามาก็สมขอเขาก็
ถูกใจ
บางคนเขาก็มาถามซื้อแต่ไม่อยากขายมันหรอก
โอ้โห คนถามหาซื้ออีกแล้วขอซื้ออีกแล้ว
ไม่ขายหรอก
ไม่ขาย จ้ะ
ถ้าขายก็ลูกชายเราเป็นคนขาย
สูง160 กว่าเนาะพ่อเนาะตอนนี้
162นี่แหละ
162โห
มันจะไม่ยาว เหมือนกับไปทองสุกหรอกแต่มันจะลึกหนา
จ้ะ
ขาอะไรมันจะใหญ่
ใช่ลึก
ถ้าคนชอบสายอุทัยแม่มันใหญ่สายมันมาเต็มมันก็ ตัวนี้นะ
ตัวนี้เลยนะ
เขาก็เปิดเขามันหน้าแปดนะ
จ้ะ
เขาขนาดใหญ่หน้าแปดนะ
นี่ ใหญ่มาก
ครับใหญ่มาใหญ่มาก
เดี๋ยวใหญ่ได้อีก ใช่ไหมจ๊ะพ่อ
หัวมัน ยังไกลยังไม่ไกลจะถึง
เพิ่ง3 ปีเอง
เพิ่ง3 ปีควายมันก็ 4 ปีครึ่งหา5
ยัง
ปีเต็มที่ก็5 ปี
ยังอายุน้อยอยู่
ยังอายุน้อยอยู่ยังเป็นเด็กอยู่
ยังเป็นเด็กอยู่
ยังไม่เขาเรียกควายยังไม่โตนะฮะนี่
ค่ะควายยังไม่โตเนาะ
เพิ่งขึ้น
หัดปีน
ครับ
<laughs>
ยังไม่เห็นควายตัวใหญ่มันยังไม่สู้เลยนะ
จ้ะ
ขนาดนี้
ยังคิดว่าตัวเองเป็นเด็กน้อยอยู่ไง
ใช่ไปมันเห็นตัวไหนมันก็
ยอมหมดอะ
ไปมันกับตัวเล็กๆตัวมันเด็กนะ
มันเด็ก
เห็นตัวใหญ่มันก็ไม่สู้เขา
เฮ้ยพงเพชร
ขนาดตัวมันใหญ่แล้วนะ
ใช่ตัวใหญ่แล้วไม่รู้เลยไม่รู้ตัวเองว่าตัวใหญ่
ขาอะไรมันใหญ่แล้วแม่มันเขามันใหญ่
ค่ะ โอ้
กีบเล็บมันไม่เคยได้แต่งเลยเนี่ย
โห นี่เล็บเขาเองเนาะหนามาก
ของเขาเลยไม่เคยได้แต่งมันเลยต้องมันเลย เป็นธรรมชาติของเขาเลย
จ้ะ
เขาอะไรธรรมชาติของเขาหมด
หล่อมากเลยนะคะเจ้าพงเพชร
ถ้าคนชอบสายไทยก็ตัวนี้นะ
คนชอบสายไทยนะก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่
หน้าเขาหน้ามัน
หล่อ รอน้ำเชื้อได้ ขอเวลาก่อนยังไม่โต
น้ำเชื้อมีแล้วครับ
มีแล้ว
ครับจำหน่ายเท่ากันกับทองสุกอ่ะกับชุดละ5,000
จ้ะ โอ้น้ำเชื้อมีแล้วด้วย
มี
พงเพชรทองสุกราคาเท่ากัน
ครับ
ชุดละ 5,000
ครับ5,000 12 หลอดเนี่ย
จ้ะ 12 หลอด สนใจก็ติดต่อหมอพงได้นะคะวิไลฟาร์ม ที่วิไลฟาร์มนะคะมีการ ปลูกหญ้ามากกว่า 70 ไร่เลยนะคะเป็นแปลงปลูกที่ใหญ่มาก เพื่อเป็นการลดต้นทุนในการเป็นอาหารของทั้งวัวและควายที่มีมากกว่า100 ตัวในฟาร์มเนี่ยนะคะ แล้วก็มีการจัดการระบบฟาร์มที่เป็นมาตรฐานขั้นสูงเลยค่ะมีทั้งระบบฟาร์มที่เป็นมาตรฐานแล้วก็มีทั้งทุ่งแปลงปล่อยอีกต่างหากนะคะสำหรับเลี้ยง ในรูปแบบธรรมชาติสำหรับควายนะคะที่นี่คือทำทุกอย่างครบมากเลยค่ะ มาเยี่ยมชมควายงามนะคะควายใหญ่แล้วก็วัวใหญ่ๆงามๆที่วิไลฟาร์มเนี่ย ไม่ได้จะเข้าไปง่ายๆนะคะคุณผู้ชม ต้องผ่านการแช่ล้าง น้ำเชื้อฆ่าเชื้อต่างๆกว่าจะเข้าไปในฟาร์มเขาได้นะคะเพราะที่นี่ผ่านมาตรฐานจากกรมปศุสัตว์ค่ะเลยทำให้ทุกอย่างเนี่ยต้องเป็นระบบเป็นขั้นเป็นตอนของเขานะคะเมื่อทำตามระบบขั้นตอนของเขาแล้วเราก็สบายใจด้วยในการเข้าเยี่ยมชมฟาร์มนะคะที่นี่ไม่ธรรมดาเลยค่ะ ที่นี่นี่ก็เป็นศูนย์รีดน้ำเชื้อมาตรฐานด้วยศูนย์น้ำเชื้อมาตรฐาน
ครับเป็นศูนย์รีดของรัฐครับ
ของรัฐเลย
ก็ได้อะไร
ค่ะ
มันก็ทำมาได้ศูนย์มาปีที่4
โหที่ไหนที่จะทำเป็นศูนย์ได้นี่ต้องมาตรฐานสูงมากนะคะพ่อ
ปีต่อปี โอ้มันก็พอสมควรนะแต่ระบบต้องเข้ากับ ทำก็นานกว่าจะได้
ค่ะ
ไม่ใช่ว่าทำง่ายๆนะ
ไม่ใช่ว่าทำง่ายๆ
ครับระบบ
แล้วของเรานี่ก็เป็นศูนย์ทั้งวัว
ทั้งวัวทั้งควายได้หมด
ควาย ได้หมด
ครับ
ค่ะ
เกษตรกรก็เชื่อถือ
ก็ เชื่อถือเนาะ
ครับก็ดีอยู่
ดังนั้นก็ มั่นใจได้น้ำเชื้อที่ออกจากวิไลฟาร์มไปเป็นน้ำเชื้อที่ผ่านศูนย์รีดมาตรฐาน
ของมาตรฐานครับ
ค่ะ
ตรวจด้วยกรมปศุสัตว์
มาตรฐานกรมปศุสัตว์
ทุกเดือนครับไม่ใช่ว่า
ค่ะ
ตรวจเป็นปีนะไม่ทุกเดือนตรวจน้ำเชื้อเนี่ย รีดแล้วก็
สุ่มตรวจทุกเดือน
ตรวจทุกเดือน
ตรวจทุกเดือนค่ะ
เอาไปตรวจที่ขอนแก่นท่าพระ
ทุกอย่างเหมือนในห้องแลบวิทยาศาสตร์เลยค่ะแล้วก็เป็น
อันนี้ตัวใหญ่นี่ตัวเล็ก
อ๋อกล้องตัวใหญ่กล้องตัวเล็กมีทุกไซส์จอ
ตัวเล็กครับ ครับ
ส่องผ่านจอแล้วก็อุปกรณ์ในการทำแลบ
ครับ
มาตรฐานมากนะคะ
อันนี้ตู้ฟิต
ครบเลย
นี่ตู้ยาตู้เย็นนี่นี่ตัวเราพิมพ์นี่
หลอดเครื่องปริ้นเครื่องบรรจุ
เครื่องบรรจุ
น้ำเชื้อ
ของมาตรฐานนี่
ค่ะเป็น Standard Semen Production Center นะคะศูนย์ ผลิตน้ำเชื้อมาตรฐานวิไลฟาร์มมาตรฐานกรมปศุสัตว์ นี่ก็ต้องผ่านการตรวจอุปกรณ์ทุกชิ้น
ครับ
นำเข้ามา
ก็ทางบริษัทเขาสั่งให้ทำอย่างนี้ทำนี้ แต่ก่อนก็มีมันจะมีสองตัวกล้องอย่างนี้ตัวเล็กตัวใหญ่ตัวใหญ่มันต้องออกจออีก ขนาดไหนขนาดไหน แล้วเราไปตรวจแล้วก็มันก็ต้องใส่ตัวใหญ่ออก กล้องออกให้ดู
ตรวจ ค่ะว่าเปอร์เซ็นต์กี่เปอร์เซ็นต์
ไม่ใช่ครับ มันก็มีเครื่องหลายตัว อันนี้เรา พอดี เราก็รีดอยู่ตรงนี้รีดแล้วก็เอาน้ำเชื้อไปผลิต แล้วก็เอามาเก็บที่นี่ครับเป็นที่ห้องเก็บน้ำเชื้อ
ค่ะ ตรงนี้เป็นห้องเก็บน้ำเชื้อ
ครับเก็บน้ำเชื้อตัวนั้นตัวนั้น
ในนี้ก็จะมีแต่ถังน้ำเชื้อเต็มไปหมดเลย
มีแต่ถังน้ำเชื้อ
ค่ะ
ห้องเก็บน้ำเชื้อมันก็เป็นห้อง
เต็มเลยเยอะมาก
เราต้อง
ในห้องนี้เราต้อง
ก็มีอุณหภูมิในถังแล้วก็นี่ก็ติดแอร์อุณหภูมิให้มันอีก
ควบคุมอุณหภูมิไหมคะ แอร์ค่ะ
อยู่แบบรักษาให้ดีนะถ้าไม่ดีมันก็ไม่ดีนะ
ค่ะ ค่ะ ในถังเก็บน้ำเชื้อก็เป็นถังเย็นถังไนโตรเจนอยู่แล้ว
ครับเยี่ยมมันเป็นถัง
แล้วใน ถังไนโตรเจนนี้ก็ถูกเก็บไว้ในห้องที่ติดแอร์ไว้ตลอดอีก
ห้องติดแอร์ตลอดเปิดแอร์ตลอดนะให้มันอากาศไม่เปลี่ยนไป
ค่ะ ควบคุมอุณหภูมิห้องไว้
เข้าอุณหภูมิ
โอ้โห
ถูกแดดไม่ได้
ถูกแดดไม่ได้
มันจะลดไปทำ ความอุณหภูมิของมัน
ค่ะ
สมมติมัน 90% ถ้ามันถูกแดดมันเหลืออยู่ 60-70 อย่างนี้ก็ไม่ดี
อ๋อ
ถึงว่ามีถังรองเราก็ให้มัน อุณหภูมิมัน ได้เหมือนเดิม
ค่ะ
มันจะดีขึ้นมามันไม่ได้ตากแดด
ก็นี่นะคะ ความเป็นมาตรฐานของวิไลฟาร์มค่ะ หวังว่าวันนี้ทุกท่านคงจะจุใจกับ พ่อพันธุ์ควายชื่อดังของวิไลฟาร์มนะคะ ที่นี่มีทั้งควายและวัวนะคะ เป็น ควายงาม ควายใหญ่ วัวใหญ่ วัวงาม วัวสวยนะคะ อยู่ที่นี่ทั้งหมดเลยที่วิไลฟาร์ม พร้อมกับระบบจัดการฟาร์มแบบมาตรฐานขั้นสุดของวิไลฟาร์มนะคะ เพราะฉันคือควาย I am buffalo.